อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันนะครับวันนี้ภาคีเครือข่ายอากาศสะอาดครับเขารวมตัวกันไปแถลงถึงภาคเอกชนและสมาชิกวุฒิสภานะครับหลังจากก่อนหน้านี้กกร.ครับออกแถลงการไม่เห็นด้วยในประเด็นของการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์และบทลงโทษที่จะทำให้ผู้ก่อเป็นผู้จ่ายพร้อมกับเรียกร้องให้สวนั้นมีการเร่งพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดครับ คุณผู้ชมครับภาคีเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทยรวมตัวแถลงเรียกร้องวุฒิสภาครับเร่งพิจารณาสร้างกฎหมายอากาศสะอาดในช่วงที่ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝุ่น PM 2.5 และทันแก่ก่อนการยุบสภานะครับโดยขอให้คำนึงถึงสุขภาพและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในกรณีที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยในหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องความซ้ำซ้อนนะครับยืนยันว่าพรบอากาศสะอาดไม่ซ้ำซ้อนแต่จะอุดช่องโหว่และบูรณาการจากกฎหมายที่มีอยู่เดิมที่การกระจัดกระจายและไม่เพียงพอต่อการแก้ปัญหาพร้อมกับข้อกังวลนะครับว่าจะสร้างภาระต้นทุนนั้นก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนด้วยเหมือนกันทั้งที่ร่างกฎหมายอากาศสะอาดนั้นได้บัญญัติถึงมาตรการที่สนับสนุนส่งเสริมและช่วยเหลือผู้ประกอบการเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับและเป็นระบบด้วยไม่ว่าจะเป็นการให้เงินอุดหนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำการช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีเป็นต้นนะครับประเด็นการจัดตั้งกองทุนอากาศสะอาดที่ยืนยันว่าผ่านการกลั่นกรองมาก่อนนะครับขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลทุนหมุนเวียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงประเด็นบทลงโทษว่าทางกฎหมายมีทั้งมาตรการจูงใจและมีไม้แข็งที่เป็นบทลงโทษหากผู้ประกอบการมีพฤติกรรมดีและให้ความร่วมมือก็จะเป็นประโยชน์จากมาตรการแรงจูงใจนี้และกฎหมายจะมุ่งเป้าไปที่ผู้ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่สร้างผลกระทบต่อส่วนรวมเท่านั้นพร้อมกับเน้นย้ำนะครับว่ากฎหมายอากาศสะอาดคือความหวังในการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศในเชิงโครงสร้างครับ
ดังนั้น หากผู้ประกอบการมีพฤติกรรมที่ดี และดำเนินการตามมาตรฐาน และให้ความร่วมมือในการลดมลพิษทางอากาศ ก็จะไม่ส่งผลกระทบ จากบทกำหนดโทษเหล่านี้เลย ในทางกลับกัน ยังได้รับประโยชน์จากมาตรการสนับสนุนของรัฐด้วย อัตราโทษที่สูงจึงมุ่งเป้า ไปที่ผู้ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย และยังคงสร้างผลกระทบต่อส่วนรวมเท่านั้น สำหรับข้อเสนอให้มีระยะเวลาในการปรับตัวของภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมนั้น ประเด็นดังกล่าวถือเป็นรายละเอียดในชั้นการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ที่จะต้องกำหนดขั้นตอนและระยะเวลาเปลี่ยนผ่านที่เหมาะสม เพื่อให้ภาคส่วนต่างๆสามารถปรับตัวได้ โดยไม่ส่งผลกระทบอย่างฉับพลัน
นอกจากนี้นะครับก็ยังขอให้กกร.ยุติการคัดค้านกฎหมายครับเพราะว่ากฎหมายจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนผ่านเพื่อให้เกิดความสามารถในการแข่งขันและยังเป็นใบอนุญาตการค้าและกฎหมายคือการลงทุนระยะยาวที่จะยกระดับภาคธุรกิจไทยให้แข่งขันในเวทีโลกได้นะครับ ดูเหมือนเส้นทางอาจจะไม่ง่ายนะครับสำหรับพรบอากาศสะอาดนะครับทั้งเรื่องของภาคเอกชนที่ออกมาคัดค้านรวมถึงจะทันยุบสภาก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ภาคประชาชนจับตาแต่ก็จำเป็นที่จะต้องทำนะครับเพราะว่าอากาศสะอาดนั้นก็ถือว่าเป็นสิทธิมนุษยชนของทุกคนด้วยนะครับและ